สวัสดีค่ะหมอภัคนะคะนี้มีประเด็นที่พูดกันเยอะเลยในโลกโซเชียลเกี่ยวกับฟลูออไรด์ที่ว่าจะทำให้เด็กมี IQ ที่ต่ำไหมหากได้รับมากเกินไปนะก่อนอื่นเลยฟลูออไรด์คืออะไรฟลูออไรด์คือแร่ธาตุธรรมชาติที่ป้องกันฟันผุได้ดีมากๆนะคะโดยเฉพาะในเด็กๆค่ะทำไมคนถึงกลัวฟลูออไรด์ล่ะจริงๆแล้วมันเป็นความรู้ทางการแพทย์ที่มีมาอยู่นานแล้วนะคะว่าการที่ได้รับฟลูออไรด์มากเกินไปเนี่ยจะมีผลต่อสติปัญญาของเด็กได้แต่ keyword คือคำว่ามากเกินไปนะคะแล้วมากเกินไปในที่นี้คือยังไงล่ะฟลูออไรด์เราได้รับจากหลายแหล่งนะคะจากทั้งทางน้ำดื่มทั้งทางอาหารซึ่งฟลูออไรด์ที่มีในยาสีฟันนะคะเขาได้มีการควบคุมปริมาณเอาไว้แล้วให้เหมาะสมสำหรับการป้องกันฟันผุและไม่มีผลต่อสมองเด็กเรียกได้ว่าฟลูออไรด์ในยาสีฟันถ้าจะให้เกิดผลต่อสติปัญญาเนี่ยเด็กจะต้องกินยาสีฟันเข้าไปทุกวันต่อเนื่องเป็นปีๆนะคะซึ่งคำว่ากินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขนาดปริมาณที่เราใช้กันอยู่นะคะปริมาณยาสีฟันที่ใช้นะคะถ้าเด็กต่ำกว่า3ขวบให้ใช้ขนาดเม็ดข้าวสารถ้า 3-6 ขวบใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวส่วน6ขวบขึ้นไปใช้เต็มแปรงได้เลยค่ะถึงแม้ว่าจะไม่มีผลต่อ IQ เด็กนะคะแต่ว่าการที่เด็กเผลอกลืนฟลูออไรด์ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์บ่อยๆก็อาจจะมีผลเสียทำให้เกิดเรื่องของความไม่สวยงามของฟันแท้ที่ขึ้นมาจะเป็นลักษณะมีตกกระได้นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องของความไม่สวยงามสุดท้ายแล้วยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์มีความสำคัญมากต่อการป้องกันฟันผุนะคะเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมก็จะได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ไม่มีโทษอะไรค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังกังวลด้วยนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ